พ่อเดือดตอบชัดจัดตรงเงินที่เก็บไว้สามแสนเคลียร์เพลงก็เปลี่ยนคน โอ้ย เป็นจังได้สิ่งที่คิดไว้อ่ะ คนเราน่ะ จริงอยู่นะ จริงใจให้ใจนะ พูดแล้วทำแต่การกระทำของคุณทั้งหลายนะคะแม้กระทั่งไลฟ์สดวันนี้เนาะฝ่าย ญาติที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ยายจ๋านะคะโอ้โห เดือดจริงชัดเจนไม่ต้องเคลียร์จบจบจบ สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะสุดท้ายเพลงก็ต้องได้เปลี่ยนเป็นของน้องลีโอ อย่าบอกว่าเขากลับคำเด้อเพราะการของทำของข้าเจ้าข้ามหน้าข้ามตา ข้ามหัวพ่อไก่นะ นี่ละผู้ชายที่จะตามมา คิดไว้ล่วงหน้าว่ามื้อเช้าหยกหยกเมื่อแรงมาเป็นจ้างใดสถานการณ์ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ เขาบอกเอิ้นว่ากลับคำเขาเอิ้นว่าแปลงร่างตามสถานการณ์ ดีแล้วเหลิง ดีแล้วเหยียบหัวไม่เห็นหัว พูดพร่ำโตใหญ่ไปหน้า สั่งซีนะถูกต้องละ อือฮึนะ เข้าใจเลยอ่ายี่จ๋าออกปากเมื่อเช้า ถ้าใครดูไลฟ์เมื่อเช้านะ เออ บอกเลยถ้าพ่อนิ่ง พ่อเก็บข้อมูล พ่อเดือดฉะจบนะ ชัดเจน ไม่ต้องย้ำซ้ำอีกแล้วทีนี้จบกันทีเนาะเออป้าขอให้เจริญรุ่งเรืองในมุมที่เลือกแล้วกันนะ
คนนี้ให้มา